สวัสดีครับสวัสดีครับผมผมตีทันเดอร์วันนี้พี่ตีจะพาทุกท่านเนี่ยมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า Kawasaki Versys หกห้าศูนย์ ครับรถคันนี้จดทะเบียนปี สองพันสิบแปด นะฮะเลขไมล์ สามหมื่นเจ็ดพัน กิโลสภาพสวยเหมือนใหม่ป้ายแดงมาพร้อมกับของแต่งจัดเต็มจะแต่งอะไรบ้างนะครับ สามหมื่น แท้ไหมมาชมครับผม มาเลยครับเลขไมล์คันนี้ครับวิ่งมา สามหมื่นเจ็ดพันสองร้อยหก กิโลเมตรแท้ครับเรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันนะฮะคันนี้มีบาร์จับ จี พี เอส มาให้ด้วยนะครับกุญแจครับให้มาครบสองดอกแบบนี้เลย นะฮะกุญแจปี๊บด้านข้างให้มาครบครับหัวโช้คเดิมสวยครับดูนะฮะไม่มีรอยขันรอย service แผงคอบนเดิมสวยๆครับไม่มีรอยฮะดูนะฮะประกับไฟฟ้าเดิมสวยครับตัวหนังสือไม่มีเลือนราง ปลอกแฮนด์เดิมนะครับคันนี้ได้การ์ดแฮนด์แต่งนะครับทรง เอส ดับเบิลยู Motec นะครับมือคลัตช์รวมถึงมือเบรกเป็นของเดิมครับไม่มีคดไม่มีงอนะฮะประกับคันเร่งตัวหนังสือไม่มีเลือนรางนะครับชุดสีถังเดิมนะครับฝาถังสวยตัวถังเนี่ยไม่มีบุบรักยิ้มแต่ว่า trigger warning เจ้าของเดิมลอกออกไปเรียบร้อยแล้วนะฮะเบาะนั่งเนี่ยเป็นหนังเดิมครับไม่มีขาดไม่มีรูครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ามา ด้านหน้าครับนี่เป็นชิวหน้าแต่งนะครับเมื่อกี้ที่บอกไปนะครับนี่ฮะตัวบาร์จับ จี พี เอส เป็นของแต่งจาก เอส อาร์ ซี นะครับ ไฟสปอตไลท์คู่หน้านะครับมีมาให้ถึงสองคู่นะฮะ โคมไฟหน้าเดิมสวยครับ สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับดูดิฮะสวยเหมือนใหม่ใสมากๆนะครับบังโคลนหน้าเดิมครับเป็นสีเดิมไม่มีแตกร้าวนะฮะ ยางหน้าหลังนะครับคันนี้ก็เบิกเอาใหม่สภาพอยู่ที่ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขอบล้อด้านหน้าครับนะครับสติ๊กเกอร์เดิมครบครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งนะฮะจานเบรกด้านหน้าก็ต้องบอกว่าเป็นร่องเพียงเล็กน้อยครับดูนะฮะ สามหมื่นเจ็ดพัน นะดูดิ บอกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลยังเชื่อเลยนะครับแล้วก็นี่ฮะกระบอกโช้คล่างนะครับไม่มีรอยหินนะครับคาลิปเปอร์เดิมสวยครับไม่มีรอยล้มรอยสไลด์คันนี้มาพร้อมอากาศหม้อน้ำแต่งจาก เอส อาร์ ซี เช่นเดียวกันคอท่อสวยครับ ดูนะครับโอ้โหไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าด้านข้างครับไฟสปอตไลท์คู่ คู่ล่างอ่ะคู่ล่างอีกหนึ่งคู่นะครับแล้วก็ crash bar ครับจาก เอส อาร์ ซี ครับนี่ crash bar จาก เอส อาร์ ซี นะครับ มาดูครับต่อฮะชุด fairing ด้านขวาครับ นะฮะก็มีรอยขนแมวบ้างตามการใช้งานนะครับนี่คือสภาพการใช้งานจริงนะครับฝาวาล์วเดิมสวยครับไม่มีรั่วซึมนะครับกาว นะครับแข้งเครื่องฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มก็ล้มแปะนะฮะพักเท้าฝั่งขวาครับเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักขาเหยียบเบรกหลังไม่มีคดไม่มีงอคันนี้คงเป็นท่อเดิมนะครับมาฟังเสียงท่อกัน สตาร์ทติดง่ายครับ รอบเดินเบานิ่งนะฮะอัตราเร่งเป็นไง นะครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์ครับผมไม่มีสะดุดเลยครับคันนี้ นะครับสมบูรณ์มากๆครับสวิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างนะครับจานเบรกด้านหลังก็เป็นร่องเพียงเล็กน้อยครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ครับขอบล้อด้านหลังไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับสติ๊กเกอร์เต็มยางหลังเต็มครับคันนี้มาพร้อมกับปี๊บด้านข้างและด้านหลังครับทั้งสามใบแต่งนะครับจาก เค ทู Adventure นะครับมาพร้อมกับ rack ขายึดตรงรุ่นนะฮะ ไฟท้ายเดิมบังโคลนหลังเดิมครับไม่มีบิดเบี้ยวศูนย์ตรงแน่นอนนะฮะคันนี้ครับมาครับฝั่งซ้าย คันนี้ยังคงเป็นโซ่สเตอร์เดิมๆติดรถจากศูนย์ครับขาวๆใสๆแบบนี้ครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบนะครับพักเท้าฝั่งซ้ายเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักคันเกียร์ครับดูนะฮะไม่มีคดไม่มีงอแน่นอน นะครับตีนเป็ดด้านล่างครับจาก เอส อาร์ ซี นะครับนี่เป็นของแต่งนะฮะอ่าแข้งเครื่องฝั่งซ้ายไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะ นะครับ crash bar สวยครับฝั่งซ้ายสวยครับ fairing สวยนะครับไม่มีรอยถลอกแตกร้าวนะฮะหน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับมาดูกันนี่แห้งๆใสๆครับตามสไตล์ Thunderbike นนทบุรีนะฮะกระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินครับจานเบรกด้านหน้าฝั่งซ้ายก็เป็นแค่รอยครับ แล้วก็สัมผัสด้านขวาแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะฮะคันนี้เอาละครับ เป็นไงบ้างสำหรับเจ้า Versys หกห้าศูนย์ จดทะเบียนปี สองพันสิบแปด คันนี้ครับ สามหมื่นเจ็ดพันกิโล หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นดาวเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับฟรีค่าจัดไฟแนนซ์นะครับถ้าคุณกำลังหารถบิ๊กไบค์คุณภาพดี การันตีเลขไมล์แท้นะครับพร้อมกับบริการหลังการขายที่คุณต้องประทับใจนะฮะคุณต้องมาที่นี่เท่านั้น Thunderbike นนทบุรีครับแล้วเจอกันครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ